ตื่นเช้าไปโรงเรียน ตื่นเถอะคนดี เด็กดีไปโรงเรียนแต่เช้า แม่มีเคล็ดลับให้เจ้า ท่องไว้ก่อนไปโรงเรียน ตื่นเช้าแปรงฟันล้างหน้า พับผ้าห่มเก็บที่นอน ทำกิจวัตรตอนเช้าอย่ารีบร้อน เรียบร้อยแล้วจึงไปเรียน ใส่เสื้อคู่ ใส่กางเกง ใส่ถุงเท้าเองคู่ ใส่รองเท้า เตรียมพร้อมด้วยตัวของเรา ท่องสูตรคูณแม่สองช่วยจำ 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 2 4 เป็น 8 2 5 เป็น 10 2 6 เป็น 12 2 7 เป็น 14 2 8 เป็น 16 2 9 เป็น 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 เตรียมตัวเสร็จพอดี คนดีพร้อมไปโรงเรียน นิธัญญรัตน์ นิธนทัศน์ 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 2 4 เป็น 8 2 5 เป็น 10 2 6 เป็น 12 2 7 เป็น 14 2 8 เป็น 16 2 9 เป็น 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 เตรียมตัวเสร็จพอดี คนดีพร้อมไปโรงเรียน